เคค่ะ วันนี้ก็อยู่กับเบาหวิวแล้วก็สาวพรนะคะ วันนี้จะพามางั้นๆดูทะเลกัน <laughs>
งั้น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 
ดูรถก่อน แหม เราจะไปไหนกันคะสาวพร
กลับห้องค่ะ กลับห้องเด้อ
อ๋อ
กลับห้องเขาก็ให้เบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศทะเลทะเลไปนำทาง
เดี๋ยวเขาตกหลุมหลายมันชัน <laughs> นี่นะคะก็เป็น บรรยากาศตอน กำลังจะค่ำนะคะ
ตอนนี้เขาก็ไปแว่นกันเนาะ
เราจะไปแว้น
มาจาก
เมื่อคืนเขาสิ
บ่
เอา
ขึ้นเขายังหมวกบ่ได้ใส่
เกี่ยวยังกันนะ
เอ้า ย่านพี่หลวดเนาะ ขึ้นเขายังรองทงรองเท้าก็บ่ได้ใส่ ต้องใส่ผ้าบงผ้าใบไปจั่งซั้น แม่นบ่พี่น้อง บอกไปนำแม่เว้ยว่าอยู่หม้องใดหม้องใดเนาะตรงนี้เนาะ เออ
<laughs> ป้าก็ได้คนบ่ฮู้จัก
เอาก็บอกว่านี่เออตรงนี้ก็ตรงห้างอีหยังนี่เด้
เออ
เออเว้าแต่โทรศัพท์บ่หันไปจั่งใด
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นถนนริมหาดนะคะแบบถนนเลียบชายหาดนะคะ ก็จะเป็นถนน ทางเส้นเดียวเนาะ แล้วก็ข้างหน้าที่เรากำลังจะไปนะคะ ก็จะเป็น อย่างนะ walking street นะคะ ก็จะมีคนมาออกกำลังกายเต็มเลย ส่วนมากนะคะบรรยากาศ <laughs> ส่วนมากนะคะบรรยากาศอย่างนี้ก็จะชอบมีนักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำนะคะ เพราะแดดก็จะไม่ร้อนเกินไป ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปใน Walking Street นะคะ เพราะว่าห้องเราอยู่ทางนี้พอดี
เงียบเหงาบ่
เขากำลังบำรุงซ่อมแซมตรงถนนนะคะ อ้าว ทำไมเจ้ามาจอดรถอย่างนี้ กล้องมันก็จะสั่นๆนิดนึงนะคะ โอเค โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นตรงสี่แยก
ไปได้นะหัว
ถึงแล้วตึกคุณไก่นะคะ มันก็สิมีซอยน้อยๆเด้อพี่น้อง ซอยเล็กๆน้อยๆ <laughs> เอาดีๆเด้อ <laughs> โอ้ย สวบ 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 นี่ก็เป็นที่จอดรถประจำของเรา โอเค
โอ้ยเฮ็ดหยังเนาะ
เจ็บดะ
อีพอนี่พาแต่ลูกเฮ็ดหยังเนาะอีพอนี่เนาะ
คือมีอะไรบ้างคะของวันนี้ มีอหย่างแน่ไต่บ่รถน่ะมีอหย่างแน่ ไปย่างถึงโดน แล้วเราก็จะขึ้นห้องกัน นี่จะเป็นทางบันไดขึ้นห้องเรานะคะ ส่วนนี้ก็เป็นห้องของเรา ย่างสำนียังเมื่อยล่ะ นี่ก็จะเป็นหน้าห้องของเราเบิ่งเด้อพี่น้องเกือบ จักว่าอยู่จักคนมึงเกือบ อันนี้ก็แม่นเด้อ อันนี้ก็แม่น อันนี้ก็แม่นเบิดอยู่หน้าห้องนี้แม่นเบิด ของสาวพรเขานะคะ ย่างหอดใส่จ้ะ สาวพรเฮีย เอ้า พี่จ้าเอ๋สาวพร สาวพรอยู่ไส จ้า <laughs>
ย่างขึ้นจน ย่างกินจนหอบพี่น้อง เปิดห้องกันเด้อ
โอ้ยมืดมืดกระโดด อันนี้คือรองเท้าเบิงเด้อพี่น้องอยู่กันจะคนเบิงรองเท้า แมนบงแมนวัดนี่ก็จะเป็นในห้องแต่แดง นี่ก็จะเป็นในห้อง โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถึงห้องเรียบร้อยแล้ววันนี้สาวพรสีไหลบ่เนาะ วันนี้ป้าจะไลฟ์ไหมคะ
ไล่อยู่ค่ะ
วันนี้สาวพรจะไลฟ์อยู่นะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันป้าขึ้นไลฟ์กันนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย